สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับบังมอสโยธานะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลดแบบบ้านฟรีนะครับที่ว่ามีทั้งแบบบ้านที่ใช้ในการก่อสร้างได้เลยครับแต่ว่าอาจจะไปปรับบางส่วนตามพื้นที่หน้างานนะครับและก็มีใบประมาณราคานะครับหรือว่า BOQ ที่ใช้ในการประกอบแบบการก่อสร้างได้เลยครับก่อนอื่นก็คือเราก็ไปที่หน้าอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าแบบบ้านแจกฟรีนะครับพอ search ไปปุ๊บเนี่ย นะครับก็จะมี ขึ้นมาหลายๆหัวข้อนะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อของแจกแบบบ้าน ฟรีจากกรมโยธานะครับกว่า100แบบนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ จะขึ้น นะครับตัวอย่างแบบบ้านหลายๆแบบนะครับ เราก็จะสามารถรู้เลยว่าเนี่ยบ้านเป็นตามสไตล์เราไหมนะครับผมให้ลองดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยบ้าน เตียงมันหลังแรกนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นขนาด70ตารางเมตรครับตกแต่งด้วยผนังอิฐแดงแทรกตัวระหว่างผนังปูนฉาบทาสีขาวนะครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเริ่มต้นที่ 1,900,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับคือในเว็บเนี่ย เราสามารถกดดาวน์โหลดแบบก่อสร้างได้เลยเดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดให้ดูสักหลังนะครับเนี่ยลองให้ดูไปก่อนเนี่ยอันนี้ก็เป็น2ชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น180ตารางเมตรนะครับ2ชั้นงบประมาณ4ล้านบาท อันนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับคือถ้าเกิดใครจะไปก่อสร้างเนี่ยสามารถดูเป็นแนวทางในการก่อสร้างหรือว่าเอาไปเขียนแบบในการยื่นขออนุญาตก่อสร้างทำประมาณราคานะครับ นะครับเนี่ยมันจะมี เยอะมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลองเลือกหลังแรกนะครับตัวอย่างเรากดดาวน์โหลด ปึ๊บนะครับก็จะมีแบบทั้งหมดมีจำนวนแผ่น66แผ่น ก็มีรายละเอียด ครับมีสารบัญแบบ มีรายละเอียดประกอบแบบนะครับบอกมาเลยว่าพื้น ปูกระเบื้องยังไงผนังก่ออิฐยังไงนะครับ มีรายละเอียดการก่อสร้างจริงเลย อันนี้ก็เป็นรายละเอียดผังบริเวณอันนี้เราก็ไปปรับใช้ ไปปรับแบบใส่ในตัวโฉนดของเราเพื่อใช้ในยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับแล้วก็ตั้งระยะร่นต่างๆให้ได้ตามพรบควบคุมอาคารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแปลนชั้นหนึ่งไปหลังคาเดี๋ยวผมลองเปิดแปลนชั้นหนึ่งดู แปลนชั้นหนึ่ง ก็ จะมีนะครับก็จะมีเป็นตัวลานจอดรถต่างๆตอนนี้คือผมโหลดแบบนี้แล้วนะครับในแอป GoodNote ผมลองเปิด GoodNote ดู เนี่ยผมโหลดมาแล้วครับ ก็ เปิดแบบให้ดู น่าจะ ดูง่ายกว่า นะครับ แบบก่อสร้างก็จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับทั้งรายการประกอบแบบ ตัวผังบริเวณนะครับตัวผังบริเวณที่ใช้ในการ ใส่ในโฉนดของเรานะครับ เพื่อตั้งเป็นระยะร่นเพื่อใช้การยื่นขออนุญาตก่อสร้างอันนี้ก็เป็นแปลนชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีลานจอดรถมี ห้องพักผ่อน เตรียมอาหารห้องนอนนะครับนี่ก็เป็นบ้านที่ สองห้องนอนนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นลักษณะหลังคา เห็นไหมครับก็จะมีทั้งแปลนรูปด้าน ด้านหนึ่งมีหน้าต่างมีประตู หนึ่งประตูสอง มีหน้าต่างเนี่ยนะครับมีประตูหนึ่งประตูสองแล้วก็มีหน้าต่างหนึ่ง มีหน้าต่างสามนะครับเนี่ยรูปด้านคือครบเลยครับระยะการก่อสร้างนะครับระยะอ้างอิงระยะพื้นนั้นหนึ่งระดับหลังคา เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นรูปตัด คือสามารถใช้ในการก่อสร้างได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเอาไปปรับแบบเพื่อใช้ในการขออนุญาตก่อสร้าง ในรายละเอียดบางส่วนนะครับ ก็คือใช้อ้างอิงได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมีฐานรากมาให้เลยตำแหน่งฐานราก F1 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 F2 นะครับ มีการวางคานต่างๆนะครับมีแปลนอาสี มีแปลนโครงหลังคานะครับโครงหลังคาใช้เป็นจันทันเหล็ก C 150 คูณ 75 คูณ 25 จัน C 100 100 คูณ 50 คูณ 20 หนา 3.2 นะครับ คือมีข้อมูลเท่านี้คือสามารถใช้ในการ เป็นข้อมูลต่อยอดในการ สร้างบ้านหรือว่าให้ช่างเขียนแบบเป็นดูเป็นแนวทางว่าเราต้องการคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ครับหรือว่าวิศวกรที่ว่ารับงานเนี่ย สามารถดูเป็น guideline ว่าเอ้ยผมอยากได้ประมาณนี้นะ ก็เห็นไหมครับมีครบหมดเลยครับมี แบบแปลนสุขาภิบาลพื้นนะครับมีตำแหน่งวางถัง บำบัดน้ำเสียสำเร็จรูป ก็คือในการขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยก็ต้องมีแบบแปลนตรง วางตัวถังบำบัดน้ำเสียต้องมีแบบแปลนที่ว่าต้องวางจุดเดินน้ำจุดเดินน้ำดีจุดปล่อยน้ำเสียอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหมครับมีแบบขยายห้องน้ำ จุดมีแบบขยายของช่องระบายน้ำทิ้งนะครับครบถ้วนเลยครับ นะครับเว็บนี้ถือว่าโอเคเลยครับแล้วก็มีรายละเอียดแผงเมนสวิตช์ก็คือมีผังไฟครบถ้วนเลย มีแปลนไฟฟ้าส่องสว่าง ครับ ไฟฟ้าส่องสว่าง มีแปลน เต้ารับนะครับปลั๊กไฟ ต่างๆนะครับเนี่ย ปลั๊กไฟบวกระดับด้วยว่าต้องติดตั้งที่ระดับ 1.2 ก็คือที่ระดับ 1.20 เมตรนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้มีตัว ระบบไฟต่างๆมีรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมดนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ ครบถ้วนเลยครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมี ในส่วนของเห็นไหมครับมี ไปประมาณราคาเบื้องต้นด้วยนะครับว่ามีงานโครงสร้างงานสถาปัตย์งานสุขาภิบาลงานระบบไฟฟ้า นะครับเห็นไหมครับ ก็มีรายละเอียดงานโครงสร้างเช่นอะไรงานขุดดิน ต่างๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกแบบบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับข้างหลังเลยแล้วก็สอนประมาณราคาด้วยนะครับจะใช้ตัวแบบบ้านหลังนี้ครับเป็น case study นะครับ นะครับนี่ก็จะมีข้อมูล ต่างๆนะครับนะครับ ข้อมูลต่างๆเช่นพวกท่อต่างๆเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ จะมีข้อมูลให้ครบเลย แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปข้อมูลเหล่านี้ไป ให้ไปคุยกับวิศวกรหรือว่าช่างเขียนแบบนะครับ คุยเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคณะผู้จัดทำแบบบ้านสานฝันของขวัญปีใหม่คนไทยมีสุขนะครับก็จะมีคณะผู้จัดทำนะครับอันนี้ขอบคุณคณะผู้จัดทำด้วยนะครับ ที่ว่า แบ่งปันข้อมูลให้ พวกเราได้ใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านที่ว่า เราสามารถโหลดได้ไหมครับ เนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดเรา พื้นที่เราลดลงมาอีกแคบมาอีกแต่ว่ารูปทรงแบบนี้ก็สามารถที่จะราคาลดลงกว่านี้ได้อีกครับ นี่ก็เป็นราคาคร่าวๆที่เขาบอกว่าประมาณ1.9 ล้านนะครับ ถ้าคุมงบประมาณดีๆก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ